ครับตื่นเช้ามาจะไปไหนครับพี่ตี้
เช้าวันนี้วันนี้วันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ตอนเช้าผมมีนัดกับโปรแกรมเมอร์ที่เขียนแพลตฟอร์มให้กับเบอร์หนึ่งเรานะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ซื้อขายสินค้า แล้วก็มีผลตอบแทนกลับไปด้วย แล้วก็คุยกับโปรแกรมเมอร์เสร็จ เราก็จะผมก็จะพาหุ้นส่วนคนใหม่ไป ที่โรงงานผลิตเบอร์หนึ่งสมุนไพรที่อำเภอสารพี
ครับ
นะครับวันนี้ก็ เป็นวันอาจจะเป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งของของเราเพราะว่าเราได้ มีหุ้นส่วนใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ เขาก็จะเป็นคนที่มีความสามารถที่จะมีความรู้ในการ วางแผนโครงสร้างขององค์กรให้นำพาบริษัทไปสู่ บริษัทที่เป็นมหาชน แล้วก็ เป็นบริษัทที่มีรูปแบบการบริหารจัดการแบบมาตรฐานสากลนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะ เป็นพื้นฐานของการเติบโตของบริษัทที่ดีในอนาคตเพราะว่าระบบบัญชีภาษีของของ ธุรกิจเนี่ยมีความจำเป็นอย่างมากกับหลังบ้าน หลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าขายดีจนเจ๊งอ่ะเพราะว่าระบบการจัดการหลังบ้านเรื่องระบบบัญชีภาษีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีการจัดทำหรือว่าวางแผน จัดการอย่างถูกต้อง อย่างเบอร์หนึ่งสมุนไพรเราเนี่ยเรา วางแผนที่จะเสียภาษีอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะให้เป็นบริษัทที่ สากลเขาเขายอมรับแล้วก็สามารถ เป็นมหาชนทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมได้ ในอนาคตนะครับอันนี้คือนโยบายของเราที่เรากำลังจะทำอยู่ นะครับ
ครับ
ถ้าใครสนใจที่จะร่วมมาเป็นนักธุรกิจเบอร์หนึ่งกับเราเนี่ยเรามีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะครับที่ ต้องการคนที่เป็นผู้เหมือนกับผู้จัดการการตลาดที่จะคอยดูแลลูกค้าในแต่ละจังหวัดให้เรา ใครอยู่จังหวัดไหน อยากหารายได้เสริม เอ่อ อยากจะมี ทำอะไรเพิ่ม เป็นรายได้อีกทางหนึ่งเนี่ย เรามีฐานลูกค้าที่จะยกให้คุณแล้วก็เป็น ลูกค้าทุกจังหวัดเราจะมีลูกค้าที่มีความศรัทธาต่อสินค้าอยู่แล้วด้วย นะครับ คือเป็นความโชคดีของคนที่จะมา มาดูแลลูกค้าตรงนี้เพราะว่า ถ้าเป็น บริษัทอื่นเนี่ย ท่านอาจจะต้องหาลูกค้าเอง อาจจะเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวแล้วท่านต้องไปหาลูกค้าด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้เรามีฐานลูกค้า ให้ดูแลแล้วก็ไปขยายต่อให้มันเติบโตเราตั้งเป้าจังหวัดละ หนึ่งพัน คนนะครับ หนึ่งพัน คน แล้วก็ปีหกห้าเนี่ยเราต้องการที่จะ ขยายลูกค้าตอนนี้เรามีหลักประมาณสัก สองถึงสามพัน คนทั่วประเทศเนี่ยเราต้องการขยายให้เป็น หนึ่งหมื่น คนภายในปีหกห้า ซึ่ง มันมีโอกาสที่อาจจะได้มากกว่าหมื่นคนอาจจะเป็น สองหมื่น สามหมื่น ภายในปีหน้าเลยก็ได้
ครับ
นะครับ ก็ขอ เชิญมีใครมีสงสัยอะไรก็โทรมาไม่เหมาะกับทุกคนนะงานนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้เอาตัวเงินมาเป็นตัวตั้งเหมาะสำหรับคนที่มีอุดมการณ์ตรงที่อยากจะช่วยชีวิตคนมาเป็นตัวตั้งเรื่องเงินเอาไว้ทีหลัง
ครับ
เรื่องเงินเนี่ยคุณได้แน่ถ้าเกิดว่าคุณสร้างฐานลูกค้าไว้ดีพอ ต้องบอกว่างานผมเนี่ย ไม่รวยเร็วนะครับ มันเพราะผมไม่เชื่อว่ารวยเร็วจะมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ มันต้องเกิดจากการที่ลงมือทำแล้วก็ต้องไม่เร็วมันมันจะช้าด้วยซ้ำไปในช่วงแรกแต่พอมันสำเร็จแล้วมันจะแบบจะโตแบบไม่หยุด
ครับ โอเค
ไอการที่ไม่หยุดนี่แหละก็คือเท่ากับ เราจะรวยมากกว่าคนที่รวยเร็ว
ครับ
นะครับอย่างพี่กุ้งเนี่ยมากับผมวันแรกเนาะ
ครับ
ก็ รู้สึกยังไงพี่กุ้งเห็นมาเห็นลูกค้าเราครั้งแรก
อ๋อมีแต่ลูกค้าป่วยครับ ป่วยแล้วหาย
อ่า
ครับผม อันนี้เป็นเขา happy ครับ
แล้วเขา พี่ อ่าพี่เห็นเขารู้สึกยังไง
ครับ เหมือนชีวิตใหม่ได้ชีวิตใหม่มา
อ่าฮะ
ครับผม
ก็ประทับใจทุกเคสเลยนะเมื่อวานที่เราไปกันสี่เคสอ่ะ
ใช่ใช่ครับเคสที่ ที่เขามีความสุขมากๆเลย ได้ได้กินเบอร์หนึ่งนะครับผม
อ่าฮะ
ครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
ครับ
โอเคครับ